ดูกบ ห้าสิบ เมตรของน้องกู๊ดชัญญาบ้านสมเด็จนะครับน้องกู๊ดอยู่ลู่ที่สี่นะครับ น้องกู๊ดอยู่ลู่ที่สี่นะครับรายการเตรียมทหารนะครับวันนี้แข่งเป็นรายการที่สองนะครับ ดูสิครับน้องกู๊ดจะทำลายสถิติได้ไหมรายการเตรียมทหารสถิติอยู่ที่สี่สิบ หกสิบเศษๆเนี่ยนะครับสี่สิบครับโอ้โห รายการนี้ สถิติทำไว้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับดูสิครับว่าน้องกู๊ด จะทำยังไงนะครับกับสถิติรายการนี้นะครับน้องกู๊ดจะทำได้ไหมนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ขึ้นแทนแล้วนะครับ น้องกู๊ดอยู่ลูกที่สี่นะครับ ตอนนี้มาลุ้นกันนะครับลูกที่สี่กับลูกที่ห้าขับเคี่ยวกันมาตลอดเลยนะครับสองคนนี้ออกตัวมาแล้วนะครับ ขึ้นทีหลังนะครับ ลูกที่ห้า streamline ขึ้นนำมาก่อนเหลื่อมๆนิดๆครับน้องกู๊ดพยายามดึงหนักลงหนักขึ้นมาครับ น้องกู๊ดดึงแล้วครับน้องกู๊ดดึงแล้วครับ กู๊ดดึงขึ้นนำมานิดหน่อยครับ กู๊ดดึงขึ้นนำมานิดหน่อยครับขึ้นนำมาแล้วครับประมาณครึ่งช่วงตัวน้องกู๊ดนำมาแล้วครับ น้องกู๊ดนำมาแล้วครับน้องกู๊ดดึงหนักๆครับนำมาแล้วครับ ดึงหนักนำมาแล้วครับประมาณหนึ่งช่วงตัวน้องกู๊ดนำมาแล้วครับ นำมาแล้วครับ ดูเวลานะครับทำแล้วสามสิบวิทำได้ไหมครับสี่สิบวิ โอ้ทำท่าจะยากเหมือนกันนะครับแต่น้องกู๊ดพยายามครับ พยายามทำเวลาให้ดีที่สุดครับ พยายามทำเวลาให้ดีที่สุดครับ พยายามทำเวลาให้ดีที่สุดครับโอ้เข้าไปแล้วครับด้วยเวลา สี่สิบสอง สองหกนะครับไม่ทำลายสถิติของโรงเรียนเตรียมทหารนะครับแต่ไม่เป็นไรครับได้เหรียญทองอันดับหนึ่งไปนะครับ